สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวานสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวานสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวานสไตล์กันนะครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง ชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆนะครับ จากช่องชัชวานสไตล์กันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวแรกนะครับ ให้เรากดดอกจัน 550 ดอกจัน 3354 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 384 KB นะครับ ใช้งานได้ 1 ชั่วโมง ใครไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวที่ 2 กันนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวที่ 2 นะครับ ให้เรากดดอกจัน 550 ดอกจัน 3353 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 384 KB นะครับ ใช้งานได้ 1 วันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวที่ 3 กันให้เรากดดอกจัน 550 ดอกจัน 3352 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 384 KB ใช้งานได้ 1 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตตัวที่ 4 กันนะครับ ให้เรากดดอกจัน 900 ดอกจัน 3510 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่1จิกใช้งานได้ 1 วันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลย เราไปดูตัวสุดท้ายของวันนี้กันนะครับ ตัวที่ 5 นะครับ ให้เรากดดอกจัน 360 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่1จิกใช้งานได้ 1 วันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือนะครับทั้งหมดโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ก็จะมีทั้งที่สมัครได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2กันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดี
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกด